สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกประเด็นร้อนกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ดูเหมือนจะเป็นปัญหาเรื้อรัง กระทบคนไทยเยอะมากเลยค่ะ แต่พอจะไปแก้ที่ต้นตอฝั่งกัมพูชา มันก็ดูติดติดขัดขัดๆไปหมด
ใช่ครับคุณผู้ฟัง สถานการณ์มันค่อนข้างซับซ้อนนะ คือล่าสุดเนี่ยทางตำรวจไทยก็ยอมรับว่ามาตรการที่เราทำไปก่อนหน้าเนี่ยพวกปิดด่านชายแดน ตัดสัญญาณโทรศัพท์ สัญญาณเน็ตเนี่ยมันก็ช่วยลดปัญหาได้จริงครับ คนถูกหลอกน้อยลง
อ่าฮะ
แต่ว่าแก๊งพวกนี้เขาก็ปรับตัว ย้ายฐานหลักๆ ไปกระจุกกันอยู่ที่ปอยเป็ดแทน โดยเฉพาะตึกสูงๆที่เป็นข่าวนั่นแหละครับทำให้การเข้าถึงตัวการมันยากขึ้นไปอีก
อ๋อ ที่พูดถึงตึก 25 ชั้นกับตึก 18 ชั้นใช่ไหมคะ เหมือนเป็นฐานบัญชาการใหญ่ของเขาเลย
ใช่ครับ ตึกพวกนั้นแหละ กลายเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของปัญหาไปแล้ว เพราะเรารู้ว่าอยู่ตรงนั้น แต่จะเข้าไปจัดการโดยตรงเนี่ยมันแทบเป็นไปไม่ได้เลยในทางปฏิบัติ
แล้วเรื่องความร่วมมือกับทางกัมพูชาล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง เห็นทางผอศูนย์ PCT ท่านก็พูดตรงๆเลยนะว่าแบบไม่ค่อยได้รับความร่วมมือจากกัมพูชา อันนี้น่ากังวลนะคะ ปัญหามันแรงขนาดนี้ แต่ไม่มีช่องทางคุยกันโดยตรงระดับตำรวจเลยเหรอคะ
ครับ ประเด็นนี้น่าสนใจมาก คือการขาดกลไกประสานงานโดยตรงแบบทันทีทันใดเนี่ย มันเป็นอุปสรรคใหญ่เลยครับสำหรับอาชญากรรมข้ามชาติที่มันต้องเร็ว ต้องแลกข้อมูลกันตลอด
พอช่องทางตรงมันเหมือนจะตันๆแบบนี้ ทางตำรวจไทยก็เลยต้องหาทางอื่นแทน เห็นว่ามีแผนจะไปใช้เวทีระหว่างประเทศเข้ามาช่วยกดดัน อันนี้คือยังไงคะ
ใช่ครับ เป็นแนวทางใหม่ที่น่าสนใจมาก คือแทนที่จะคุยกันแค่ 2 ประเทศ ก็หันไปใช้ช่องทางองค์กรระหว่างประเทศแทน อย่าง UNODC หรือสำนักงานว่าด้วยยาเสพติดและอาชญากรรมของ UN นะครับ แล้วก็ Interpol หรือตำรวจสากล ซึ่งทั้งไทยทั้งกัมพูชาก็เป็นสมาชิกอยู่แล้วทั้งคู่
แล้วการดึงองค์กรอย่าง UNODC หรือ Interpol เข้ามา มันจะไปกดดันกัมพูชาได้ยังไงคะ กลไกมันทำงานยังไงเอ่ย
และมันมีพันธกรณีระหว่างประเทศเข้ามาเกี่ยวข้องไงครับ UNODC เนี่ยเขามีบทบาทช่วยประเทศสมาชิกประสานงานปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติอยู่แล้ว ส่วน Interpol ก็เป็นเครือข่ายตำรวจทั่วโลกช่วยแชร์ข้อมูลสำคัญพวกหมายจับข้อมูลคนร้าย การเอาเรื่องนี้ไปพูดในเวทีพวกนี้มันก็เหมือนสร้างแรงกดดันทางอ้อมให้กัมพูชาต้อง active มากขึ้นตามกฎกติกาที่มีร่วมกันนะครับ
อืม เข้าใจค่ะ นอกจากการใช้เวทีระหว่างประเทศแล้ว เป้าหมายตอนนี้เหมือนจะขยายไปไกลกว่าแค่ตัวแก๊งคอลเซ็นเตอร์ปลายทางด้วยใช่ไหมคะ เห็นว่าเริ่มไปเล็งที่กลุ่มทุนเบื้องหลังที่เรียกว่าทุนสีเทา อย่างฮุยวันกรุ๊ปที่มีข่าวว่าเชื่อมโยงกับทางกัมพูชา คำว่าทุนเทานี่มันคืออะไรพอจะอธิบายให้ชัดขึ้นได้ไหมคะ
ครับคำว่าทุนสีเทาเนี่ยก็คือกลุ่มทุนที่ทำธุรกิจแบบ ก้ำกึ่งอะครับ คืออาจจะมีทั้งธุรกิจถูกกฎหมายบังหน้า ปนกับธุรกิจผิดกฎหมาย หรือเอาเงินจากกิจกรรมผิดกฎหมายมาฟอกผ่านธุรกิจที่ดูสะอาด มันเลยทำให้ตามรอยาก การสืบเส้นทางการเงินนี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญเลยที่จะสาวไปถึงตัวการใหญ่ได้ ตอนนี้ตำรวจก็พุ่งเป้าไปที่กลุ่มคุยวันกรุ๊ปนี่แหละครับ แต่ก็ยังอยู่ในขั้นตอนรวบรวมพยานหลักฐานให้มันแน่นหนาพอให้จะเอาผิดได้จริง ๆ
แล้วการตามเส้นทางการเงินที่ว่ายากเนี่ย เรามีเครื่องมือหรือมีความช่วยเหลือจากไหนบ้างคะ
ตอนนี้ก็มีข้อมูลเบื้องต้นจากทาง UNODC อยู่บ้างครับ แต่ยังไม่พอ กำลังเตรียมประสานงานกับทางสหรัฐอเมริกาเพิ่ม คือจะไปขอข้อมูลเชิงลึกเลย ทั้งเส้นทางเงินแบบละเอียดละเอียด รายชื่อคนที่เกี่ยวข้อง ข้อมูลเดินทางเข้าออกประเทศ หรือแม้กระทั่งคนที่มีหมายจับระหว่างประเทศติดตัวอยู่
อ๋อ เหมือนที่ท่านทูตสหรัฐเข้าพบนายกแล้วบอกว่าจะช่วยเรื่องนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ท่าทีของสหรัฐค่อนข้างดี พร้อมจะช่วยแชร์ข้อมูลตรงนี้ ซึ่งก็น่าจะเป็นประโยชน์มาก
ฟังดูมีความหวังขึ้นมาหน่อยนะคะ ที่จะสาวไปถึงต้นตอได้ แล้วในระหว่างนี้มีการดำเนินการอะไรกับตึกเป้าหมายที่ปอยเปตบ้างไหมคะ
มีครับ มีการดำเนินการทางกฎหมายกับเจ้าของตึกที่ต้องสงสัยพวกนั้นอยู่ แต่ก็ยังอยู่ในขั้นตอนการสืบสวนขยายผลนะครับ เพื่อหาหลักฐานมาเชื่อมโยงให้มันชัดเจนที่สุด
สรุปภาพรวมตอนนี้ก็คือ ถึงแม้มาตรการเดิมๆ อย่างปิดด่านตัดสัญญาณจะพอช่วยบรรเทาได้บ้าง แต่ปัญหาหลักจริง ๆ ก็ยังเป็นการขาดความร่วมมือโดยตรงจากกัมพูชา แล้วก็การหาหลักฐานมัดตัวการใหญ่ ๆ เนี่ยมันยากทำให้ตอนนี้ไทยต้องหันมาใช้กลยุทธ์ใหม่ คือใช้แรงกดดันผ่านเวทีระหว่างประเทศ แล้วก็เน้นไล่ล่าเส้นทางการเงิน โดยหวังพึ่งความร่วมมือจาก UNODC แล้วก็สหรัฐเป็นหลักเลยนะคะ
ใช่ ก็น่าคิดต่อเหมือนกันนะว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้กลยุทธ์การใช้เวทีระหว่างประเทศ การเน้นสืบสวนทางการเงินเนี่ยมันจะ work จริงไหม จะแรงพอที่จะทลายเครือข่ายพวกนี้ได้หรือเปล่า หรือว่าสุดท้ายแล้วไอ้ปมเรื่องความร่วมมือโดยตรงระหว่างเพื่อนบ้านใกล้กันเนี่ย ก็ยังเป็นหัวใจสำคัญที่ต้องแก้ให้ได้อยู่ดี แล้วก็คำถามที่อาจจะสำคัญกว่านั้นคือ สมมุติว่าจับตัวการใหญ่หรือนายทุนได้จริง ๆ นะ มันจะตัดวงจรได้เด็ดขาดเลยไหม หรือแค่ทำให้แก๊งพวกนี้เขาปรับตัวอีก หาแหล่งเงินใหม่ ย้ายไปที่อื่นแทน อันนี้น่าจะต้องติดตามดูกันยาวๆเลยครับ